ต่อไปครูจะแนะนำ การทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม ในหน้า สิบห้า นะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ให้หามวลโมเลกุล ซึ่งก็คือมวลต่อโมลนั่นเอง ของสารต่อไปนี้ เรียนจะเห็นได้ว่าโจทย์อะบอกว่าให้หามวลโมเลกุล แสดงว่าสารทั้งหมด เป็นสารโควาเลนต์ ดังนั้นก็ดูตัวอย่างที่ สี่ ประกอบ และทำแบบฝึกหัดข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ ได้เลย ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แอสไพริน ประกอบไปด้วย ธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ดังนั้นข้อนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม วงเล็บ วงเล็บแรกเป็นของคาร์บอน คาร์บอนซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สี่ ขออภัยค่ะ เก้า อะตอม ก็เอา เก้า คูณด้วย สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง บวกด้วยวงเล็บของไฮโดรเจน มีทั้งหมด แปด อะตอม ก็จะเป็น แปด คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ออกซิเจนมี สี่ อะตอม ก็เป็น สี่ คูณกับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เอาจำนวนอะตอมคูณกับมวลอะตอม แล้วก็เอาผลคูณของแต่ละธาตุมารวมกัน สำหรับข้อสอง โจทย์บอกว่า ฟอสฟอรัส หนึ่ง โมเลกุล มีสูตรโมเลกุลเป็น พี สี่ ถ้ามวลโมเลกุลของฟอสฟอรัส เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดแปด จงหามวลอะตอมของฟอสฟอรัส ข้อนี้เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุด แปดแปด ซึ่งเป็นมวลโมเลกุลนั้นเกิดจาก จำนวนอะตอมของฟอสฟอรัส ดูจากสูตรเคมี คูณด้วยมวลอะตอม ของฟอสฟอรัส ดังนั้นเมื่อเราจะหามวลอะตอมฟอสฟอรัส เราก็เพียงแค่ย้ายเลขสี่ที่คูณอยู่มาหาร ก็จะได้คำตอบของข้อที่สอง สำหรับข้อที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอัญรูปใหม่ของคาร์บอน ที่เป็นโมเลกุลซึ่งมีมวลโมเลกุลประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ และ แปดร้อยสี่สิบ อัญรูปทั้งสอง มีสูตรโมเลกุลเป็นอย่างไร ข้อนี้หาสูตรโมเลกุล เราก็กำหนดให้ ข้อที่สามนะคะ กำหนดให้ อัญรูปสองนั้นเป็น C ที่มี A อะตอม และ คาร์บอน C ที่มี B อะตอม หา A จาก มวลโมเลกุลที่ให้มานั่นคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่ากับ A ซึ่งเป็นจำนวนอะตอมของอัญรูปแรก คูณด้วย สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง หา A ก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ค่าที่ได้ออกมาก็คือ ตัวเลขที่เราจะไปห้อยแทน A หรือสูตรโมเลกุลของอัญรูปแรกนั่นเอง อัญรูปที่สอง ซึ่งมีมวลโมเลกุล แปดร้อยสี่สิบ ก็คิดคล้ายๆกันคือ หา B จาก แปดร้อยสี่สิบ เท่ากับ B คูณ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือมวลอะตอมของคาร์บอนนั่นเอง B เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็หาคำตอบออกมาได้ ต่อไปเป็นข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่า สารประกอบ A หนึ่ง โมเลกุลมีมวล สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสอง กรัม จงคำนวณมวลต่อโมลของสารต่อไปนี้ ข้อสี่ เราก็จะหา กรัมต่อโมล ของธาตุสมมุติ A ใช้ factor เปลี่ยนหน่วย โจทย์ให้มาว่า สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสอง กรัมของ A ส่วนด้วย หนึ่ง โมเลกุล A คูณ เราต้องการตัดหน่วยโมเลกุล เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเป็น โมเลกุล A ข้างล่างก็จะเป็น โมล A และที่เราเรียนมา หนึ่ง โมลมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม นักเรียนก็จะได้คำตอบ โมเลกุล A ตัดโมเลกุล A เหลือหน่วยกรัมต่อโมล